สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องที่เราสั่งของพิมรี่พายกันมานะครับ วันนี้เราจะมาเปิดให้ดูว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้าง กรีดเลยครับ อันดับแรก กรีดไปเลย กรีดไป เลย ครับ แล้วก็ตามด้วยมุมนี้ กรีดเลย อันนี้เราไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะว่า ขี้เกียจตัดต่อ อันดับแรกเนี่ยมาดู ลูกค้าดู ดูอันดับแรกนะครับที่ได้มา เออ เห็นไหม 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 นี่คือ เห็นไหม ลูกค้าดู ขนาดแผ่นเป็นประเทศเขาลงทุนทำอ่ะ ลูกค้าดู โอ้เห็นไหม วันนี้เราก็สั่ง อะไรเรามาให้ดูเลย นี่ นี่เราก็สั่ง นมกระป๋องมา ยี่สิบ กระป๋อง แล้วก็บ๊วยซอง ยี่สิบ ห่อ แล้วก็ เป็นก้อนโยเกิร์ต ผลไม้อบกรอบ สี่สิบห้า บาทเหรอ มันบอกว่า ห้าสิบสี่ กรัม สามอย่าง ยี่สิบห้า ชิ้น ดูนะครับ นี่ เราก็จะได้ อุ้ย เขาได้ เราได้ทั้งสามรสเลย ดู อันนี้รสสตรอเบอรี่ อันนี้ถ้าจำไม่ผิด รสลูกพลับ รสลูกพลับ อันนี้รสบลูเบอรี่ ดูลูก ดูบลูเบอรี่ เห็นไหม เราก็ได้มาทั้งสามรสเลย เห็นไหม เราก็จะตั้งอย่างนี้ แล้วก็ บ๊วย เขาบอกว่าอันได้ตั้งสี่ ยี่สิบอันอ่ะ ยังไม่รู้ว่าอร่อยไหมเราก็ลองเอามากินดูก่อนนะครับ นี่ ยี่สิบอัน บ๊วย ตามมาด้วยอันสุดท้าย นม แดงจากประเทศจีน เขาบอกว่าหอมมันหวานอร่อย เราต้องรอดูก่อนเลย ดู ลูกค้าจะได้ดูด้วย แกะให้ดูในกล่องเลย ว้า ว นมแดง หนึ่งลัง ใหญ่มาก คุ้มไหมครับลูกค้าว่า ไอ้คุณผู้ชมว่า พูดคุณลูกค้าตั้งนานนะ เราจะให้ดูเราได้อะไรมาบ้างที่เราสั่งมา ความกล่องเลยหนึ่ง เราได้นมแดง สอง เราได้เป็นผลไม้ เป็นโยเกิร์ตเคลือบผลไม้ เนี่ยเราได้สามรส แล้วก็ได้บ๊วย หนึ่ง สอง ได้ว่าสองถุงอืมขอบคุณครับ ไปแล้ว